ท่านคะอยากจะเรียนถามถึงเรื่องของการดำเนินงานโครงการ Factory Sandbox ในขณะนี้มีผลการดำเนินการเป็นอย่างไร แล้วก็สำเร็จอย่างไรบ้างอะคะ
ครับของจังหวัดสมุทรสาครนะครับ ตอนนี้นี่ก็มีการฉีดวัคซีนมาแล้วประมาณสัก 3,000 กว่า 30,000 กว่าคนนะครับ ให้กับพนักงานลูกจ้างนะครับที่อยู่ในโรงงานต่างๆ ที่เข้าร่วมโครงการนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นบริษัทศรีนานาพรนะครับ วันนี้ก็จะมีการฉีดวัคซีนให้กับพนักงานลูกจ้าง ประมาณวันนี้ก็ 200 กว่าคนนะครับ ซึ่งตอนนี้ขณะนี้ก็เริ่มต้นฉีดไปแล้วนะครับ ร่วมประมาณ 50 คนนะครับ ก็เป็นโครงการที่มุ่งเน้นที่จะให้พนักงานลูกจ้างนั้นนะครับ ปลอดภัยจากเชื้อโควิดนะครับ โดยการตรวจคัดกรองนะครับPCR แล้วก็มีการฉีดวัคซีน AZ 2 เข็มนะครับ ซึ่งจะทำให้สถานประกอบการนั้นปลอดจากเชื้อโควิด และสามารถประกอบธุรกิจได้อย่างมีความเข้มแข็งนะครับ พนักงานเองก็จะมี ได้รับการทำงานนะครับ ไม่ต้องหยุดงาน โรงงานก็สามารถผลิตนะครับ สินค้าได้ตลอดครับ สามารถทำธุรกิจได้อย่างเข้มแข็งครับ
สมุทรสาครนี่ถือเป็นพื้นที่นำร่องใช่ไหมคะท่านในโครงการนี้
ก็ Factory Sandbox ในนำร่องก็ 4 จังหวัดนะครับ ก็จะมีปทุม นนทบุรี สมุทรสาคร แล้วก็ชลบุรีครับ
จะมีการขยายผลยังไงต่อไปไหมคะ
ก็จะขยายผลอีก 3 จังหวัดนะครับ ก็มีสมุทรปราการ ฉะเชิงเทรา แล้วก็อยุธยาครับ ก็เป็นโครงการที่จะสร้างความเข้มแข็งให้กับภาคผลิตนะครับ ภาคอุตสาหกรรมนะครับ ซึ่งเป็นเครื่องยนต์นะครับ ตัวสำคัญที่จะพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศครับ สำหรับโครงการนี้ก็เป็นโครงการซึ่งท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับ ท่านสุชาติชมกลิ่นนะครับ ท่านให้ความสำคัญนะครับได้รับมอบหมายจากท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ ที่ให้ดูแลภาคผลิตนะครับ ดูแลพี่น้องผู้ใช้แรงงานผู้ประกอบการครับ